สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนมกราคม จะส่งผลอย่างไรกันบ้างสำหรับดวงดาวแต่ละดวงที่มากระทบต่อดวงชะตาท่านและคลิปนี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี สำหรับท่านที่ไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และท่านที่เคยผูกลัคนาไว้แล้ว อย่าลืมดูตำแหน่งดาวตั้งรับประกอบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวตนุลักษ์ของท่านก็คือตำแหน่งดาวจันทร์ค่ะ แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจรแค่สองวันครึ่งแล้วจะมีการย้ายไปในแต่ละราศี เราจึงขอแทนด้วยตำแหน่งดาวพฤหัสแทนนะคะ ดาวพฤหัสยังคงได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์พฤหัสมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง เรียกได้ว่าดาวตัวตนของท่านเข้มแข็งสถิตอยู่ในภพเรือนสุภะ หลายๆท่านก็อาจจะชื่นชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญสายบุญแบบนี้เป็นพิเศษในช่วงระยะนี้นะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริของท่านอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่ในภพเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของอะไรบ้าง ในที่นี้อริอาจจะหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ มักจะเกิดขึ้นก่อน แล้วจึงเกิดการแก้ไขเกิดเรื่องของสิ่งที่จะทำให้ตัวท่านประสบความสำเร็จ เรียกว่าเป็นบททดสอบนะคะ ลักษณะนี้ และอริอีกความหมายก็อาจจะหมายถึงเรื่องของ ปัญหาสุขภาพของท่านค่ะ เมื่อดาวพระพุธมากุมอยู่ในภพเรือนอริปัญหาสุขภาพก็มักจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ การปวดหัวไมเกรน หรืออาจจะเป็นระบบทางเดินหายใจแบบนี้นะคะ แต่เมื่อพุธมีการอ่อนกำลังก็อาจจะหมายถึงอะไรที่ไม่ได้รุนแรงมากนักค่ะ แล้วก็เมื่อดาวเจ้าเรือนอริมาแฝงเกษตรอยู่ในภพเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคจะเกิดการแก้ไข หากป่วยไข้ไม่สบายจะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีแบบนี้ค่ะ และพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศอริหมายถึงวินาศในที่นี้ก็จะเป็นต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างภาษาต่างศาสนา ท่านที่อยู่ในแดนไกลแบบนี้อาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นได้ค่ะ และพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะอริหมายถึง การเดินทางแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้การขับถ่าย อาการปวดหัวทางเดินหายใจก็ดูแลกันเป็นพิเศษด้วยค่ะ ในช่วงระยะนี้หากมีเรื่องของการเดินทาง และสหัชชะก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการสื่อสารหมายถึงเรื่องของเพื่อนฝูงต่างๆ จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นก่อน แล้วจะเกิดการแก้ไขโดยตัวท่านเองค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวพระอังคารที่ถึงกันกับดาวพฤหัสนะคะ อังคารเป็นเจ้าเรือนการงานของท่าน เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในภพเรือนลาภะแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคประเกษตรแบบนี้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับงานแบบเป็นทีม งานที่เกิดจากสิ่งเก่า งานเก่าของท่านจะก่อเกิดโชคลาภ ก่อเกิดลาภผล บางท่านก็จะได้มิตรใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน มาร่วมส่งเสริมจุดของความสำเร็จ บางท่านจะได้ร่วมแก้ไขงานของคนอื่นบางท่านก็อาจจะมีการทำงานเป็นทีม การร่วมทำงานก่อเกิดในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงในเรื่องของความสำเร็จ เรียกว่าเจ้านายมองเห็นกับการแก้ไขปัญหานี้กับการทำงานนี้นะคะ หากมีเรื่องการทำอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ตัวท่านสู้นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชาวกรกฎมักจะเกิดปัญหาขึ้นมาทดสอบก่อน ก่อนที่ตัวท่านจะเกิดโชคลาภนั่นเองค่ะและดาวอังคารของท่านยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ หมายถึงเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับบริวาร บุตรหลาน ลูกน้องของท่าน หรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าท่าน จะทำให้ก่อเกิดลาภผล ก่อเกิดโชคลาภ จะทำให้ได้มิตรใหม่ๆจากเรื่องของการทำงาน บริวารมักจะส่งเสริมเรื่องของความสำเร็จกับท่านค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวพระราหูกันนะคะ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วมาสถิตได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในภพเรือนการงานของท่าน เพราะฉะนั้นแน่นอนว่างานเก่าสิ่งเก่า หรือใครที่มีการเดินทางไปในแดนไกลแบบนี้ มักจะเกิดผลดีเกิดสิ่งดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อเกิดเป็นเทวีโชคนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ได้กล่าวมาแล้ว ขอให้ตัวท่านตั้งใจทำให้อย่างดีนะคะ ในเรื่องของการงาน เชื่อได้ว่าจะเกิดผลสำเร็จสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนค่ะและในวันที่ ยี่สิบห้า ดาวพระศุกร์จะมากุมในภพเรือนมรณะของท่านด้วย แล้วก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ศุกร์อยู่ในบ้านของดาวราหูแบบนี้ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุ หมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวก็อาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ แต่เมื่อศุกร์มาอยู่ในบ้านของราหูพันธุมรณะหมายถึงอาจจะได้รับข่าวสารของการเจ็บป่วยของบุคคลในบ้าน หรืออาจจะมีเรื่องของการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ อาจจะมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่กระทบกับงานได้ค่ะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นลักษณะของการเสียเงินเสียทองจากเรื่องการเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ ยังไงช่วงระยะนี้ดูแลทั้งสุขภาพของตัวท่านเอง แล้วก็สุขภาพของบุคคลในบ้านของท่านให้เป็นพิเศษด้วยนะคะ และเรามาดูตำแหน่งดาวอาทิตย์กันค่ะ อาทิตย์อยู่ในภพเรือนปัตตนิ เรียกได้ว่าอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นการเงินก็มักจะได้จากเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดจากการสนับสนุน หรือเกิดจากการทำงานแบบมี partner หุ้นส่วน มีคู่ร่วมลงทุนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการเงินมักจะได้รับการส่งเสริมจากบุคคลในครอบครัวด้วยเช่นกัน บางคนจะได้รับเรื่องของความมั่นคง หรือว่าท่านที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์แบบมีหุ้นส่วน ท่านจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนผลักดันกับคู่ค้าหุ้นส่วน หรืออาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมลงทุน ใครบางคนที่เข้ามาขอลงทุนด้วยในเรื่องของการทำสัญญาต่างๆเกิดขึ้น ในช่วงระยะนี้ลาภผลจะเกิดค่ะ เพราะดาวอาทิตย์และดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพล จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากมิตรใหม่ หรือว่าจากคนในครอบครัวนั่นเองค่ะและเจ้าเรือนเขาคือตำแหน่งดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพเรือนปัตตนิ แต่เสาเล็งลัคนาเป็นจุดที่พินทุบาทค่อนข้างจะทำให้หนักอกหนักใจค่ะ และศุกร์เล็งลัคนาก็เป็นจุดที่พินทุบาทด้วยเช่นกัน ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์กลุ่มร่วมกันเล็งลัคนาแบบนี้ต้องเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับการทำแบบมี partner หุ้นส่วน บางท่านก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคนรักเรื่องของการหึงหวงกัน เรื่องของอะไรที่จะทำให้ทุกข์ใจเกิดขึ้นได้ค่ะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นความขัดแย้งเกิดขึ้นในบ้านในช่วงระยะนี้ค่ะ แต่ดาวพระศุกร์ ยังคงได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ ในขณะที่กลุ่มร่วมเสาแบบนี้ก็มักจะมาพร้อมโชคลาภ และในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ดาวพระศุกร์จะมีการยกเข้าสู่ราศีกุม อยู่ในภพเรือนมรณะของท่านซึ่งได้ตำแหน่งอุจจาวิราช นั่นหมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยของบุคคลในบ้านที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษ ในดีมีเสียในเสียมีดีในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาแบบโหราศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรคือจุดที่ต้องระวังท่านก็แค่ระวัง แล้วก็ตั้งรับไว้ให้ดีแบบนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งดาวต่างๆสำหรับท่านที่มีการผูกลัคนาแล้ว หากมีตำแหน่งดาวร้ายกุมหรือว่าเล็งกับสุภเคราะห์ หรืออยู่ในตำแหน่งให้โทษอย่าลืมมาคำนวณพยากรณ์ร่วมด้วยนะคะ ก็จะมีความหมายแปรผันตามเจ้าเรือนของดาวดวงนั้นค่ะ เรามาดูดาวพระเกตกันอีกดวงนะคะ เกตอยู่ในภพเรือนปุตตะหมายถึงอะไร ดาวพระเกตอยู่เรือนไหนก็มักจะกระตุ้นเรือนนั้นนะคะ แล้วก็มีการเล็งกันกับดาวพระอังคาร เจ้าเรือนเข้าไปอยู่ในภพลาภะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ท่านอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนค่ะ เพราะดาวพระเกตจะอยู่ในภพเรือนปุตตะของท่านไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ อาจจะทำให้หลายๆท่านมีเรื่องของการทำอะไรที่เรียกว่าเป็นการลงทุนใหม่ หรือว่าการทำอะไรร่วมกับบริวาร การศึกษาสิ่งใหม่ บางท่านก็จะมีลูกหลานบริวารเข้ามาส่งเสริมนั่นเองค่ะ และมาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะ ศุกร์อยู่ร่วมเสาเล็งลัคนา เสาพินทุบาท ศุกร์พินทุบาทเป็นลักษณะของการต้องใช้ความอดทน ศุกร์ที่เล็งลัคนาเป็นลักษณะของอะไรที่มักจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินเกิดขึ้นได้ หรือขัดแย้งกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ท่านรักกันมากเกินไป หวงกันมากเกินไป แนะนำให้ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ แนะนำแนะนำเลยค่ะ ท่านจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทน เติมพลังชีวิตให้กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ลดเป้าหมายบางอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้กับเรื่องของความรัก เรื่องของคู่ครองลงบ้างนะคะ ท่านก็จะรู้สึกเบาอกเบาใจมากขึ้นค่ะถ้าถามว่าจากดาวที่เห็นเรื่องของคู่ครองคนรักหนักไหมสำหรับชาวกรกฎค่อนข้างหนักใจเลยทีเดียวละค่ะ อาจจะเป็นเสาศุกร์เป็นคู่ขัดลาภกันแบบนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องการเจ็บป่วยของคนในบ้าน ทั้งเรื่องของการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการขัดลาภผลกับคู่ครองคนรัก การขัดใจกันแบบนี้ค่ะ ใช้ในเรื่องของสติปัญญาความอดทน ใช้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นหลักของเหตุผลนะคะแล้วก็ขอแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านหมั่นทำบุญให้มากๆค่ะ ดาวพฤหัสทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงคุ้มครองดวงชะตาของท่านอยู่ค่ะ ท่านใดที่ได้เคยสะสมบุญกุศลไว้ก่อนหน้านี้เชื่อว่าสิ่งต่างๆจะเกิดผลดีกลับมาทำให้ตัวท่านได้รับผลดีจากดาวสุภเคราะห์ที่มาให้คุณต่อดวงชะตาแบบนี้ค่ะจบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎดวงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่สนใจจะผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย ทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมฝากไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวจะมาทยอยตอบให้ค่ะ ขอบคุณทุก Subscribe ทุกการไลค์ทุกการแชร์ และขอให้โชคดีกันทุกท่านค่ะ เราจะฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจเราจะฝ่าวิกฤตของสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ